สวัสดีครับ วันนี้ Next Creation ขอนำเสนอครับ โปรแกรม POS ที่มีระบบเงินปันผลครับผม ครับผมหลังจากเข้ามาในระบบนะครับผมส่วนแรกเลยก็จะเป็นส่วนของลูกค้านะครับผม เราจะต้องมีข้อมูลของลูกค้าก่อนนะครับ ในที่นี้ผมเป็นข้อมูลของนักเรียนนะครับผม ข้อมูลของนักเรียนระดับ ชั้นหนึ่งทับหนึ่งนะครับ ผมเป็นหนึ่งทับหนึ่งเนาะแล้วก็เป็นจะมีเลขบัตรสมาชิกตรงนี้ ครับผมเราจะใช้เลขบัตรสมาชิกตรงนี้ครับผมในการอ้างอิงเพื่อที่จะปันผล นะครับ หลังจากได้เลขบัตรสมาชิกไปแล้วนะครับผมเราจะมาพูดถึงหน้าขาย ในหน้าขายเนี่ยครับผมอันดับแรกเลยเราต้องอพิมพ์เลขบัตรสมาชิกเข้าไป นะครับเสร็จแล้วกด enter ครั้งหนึ่งครับผมก็จะขึ้นชื่อของสมาชิก เสร็จแล้วให้เราทำการเลือกอรายการสินค้าครับผมเสร็จแล้วกดคิดเงิน ครับผม ชำระเงินเป็นแบบไหนสามารถเลือกได้นะครับอันนี้ผมจะรับเงินมาพอดี ก็จะขึ้นชื่อของสมาชิกคนนี้กดเช็คบิล ครับผมหลังจากที่เราเช็คบิลเสร็จแล้ว ทีนี้จะมีรายงานของการปันผลนะครับไปที่สรุปยอดขาย นะครับผมแล้วก็รายงานปันผลตรงนี้ เสร็จแล้วมันจะมีปันผลของการซื้อกับปันผลของหุ้นนะครับผมปันผลของหุ้นเนี่ยสามารถซื้อหุ้นแล้วก็ถอนหุ้นได้นะครับผมจะให้ปันผลของหุ้นเนี่ยเป็นศูนย์ก่อนละกันแล้วก็ปันผลของการซื้อผมให้เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อกี้จะเป็น ห้องหนึ่ง ระดับชั้นหนึ่งนะครับผมผมจะค้นหาของห้องทั้งหมดเลย ของวันนี้วันนี้นะครับผม กดค้นหา ครับผมเสร็จแล้วระบบก็จะขึ้น รายงานออกมาให้นะครับว่าเงินปันผลของคนนี้คนนี้จะเป็นคนที่เราซื้อนะครับ ก็คือคิดจากยอดทั้งหมดนะครับผมเขามีจำนวนการซื้อกี่บิลภายในระยะเวลาตั้งแต่วันที่เท่านี้ถึงวันที่เท่านี้ นะครับผมอันนี้เป็นหนึ่งบิลจำนวนเงินสี่สิบห้าบาท นะครับผมปันผล สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะคำนวณออกมาให้ นะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการ มีหุ้นมีหุ้นของตัวเองนะครับผมก็จะมีปันผลของหุ้นอีกนะครับผมถ้าเกิดว่าต้องการทำการซื้อหุ้นนะครับผมก็จะมีอยู่หน้านี้ นะครับ ในการซื้อหุ้นเนี่ยก็จะเลือกสมาชิกก่อนครับอันดับแรกผมจะค้นหาเลขประจำตัว นะครับผมกดค้นหาครั้งหนึ่งนะครับผมก็จะได้ชื่อที่เราต้องการ เสร็จแล้วกดเลือกนะครับก็จะมีประวัติการซื้อ นะครับผมก็คือตอนนี้หุ้นเราจะตั้งว่าหน่วยละเท่าไหร่เราสามารถตั้งได้แล้วก็จำนวนเงินที่ต้องการชำระ นะครับผมจะได้กี่หุ้นแล้วกดบันทึกเข้าไปประวัติการซื้อก็จะอยู่ในนี้ ประวัติการซื้อก็จะโผล่ขึ้นมาในระบบ ครับผมก็จะมีการถอนหุ้น นะครับผมแล้วก็รายชื่อผู้ผู้ถือหุ้นทั้งหมด ของห้องหนึ่ง นะครับผมกดค้นหา ก็จะเป็นรายชื่อของผู้ถือหุ้นทั้งหมด คนนี้ก็จะเป็นคนที่เราซื้อไป ครับผม ก็สามารถดูดูรายงานจากที่เดิมครับผมก็คือรายงานของการปันผล ก็จะมี ปันผลหุ้นตัวนี้ ครับผมเบื้องต้นของการปันผลก็จะประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับ